ให้
ชนะ
จับคู่ล็อกเอาล็อกเอาพายกันสองเที่ยวกลับบ้าน
เลยเป็นเจ้าภาพไม่ได้ยังไงต้องได้
มันก็ได้มีเหตุผล
เออโอเค
เอาเงินที่ไปค่าลาก
นะโอเค
แต่ที่จริงเนี่ยมันที่จริงมันก็
จูงมาให้รางวัลประเภททอง
เอาละ
จะได้ไปแล้วแต่มันเปลี่ยน
ได้
เข้าละเข้าละเข้าละ
ตัว เข้าแล้ว
บ่อย
สาวสวยสุธาทิพย์ครับ คนรับรางวัลนะคนเซ็นนะ บัตรเป็นชื่อไอ้มอสมาไหนดูที่บัตรดิเดี๋ยวผมเรียกชื่อมัน ประเภทขอครับ
เอาเป็นกอ
มาแล้วมั้งไอ้มอสเสียงบอกว่ามาแล้วครับมานี่ดิโอ้โหมันมาตั้งนานมันก็ไม่เข้ามาเซ็นชื่อ
มามา
มาแล้วมอสมาแล้ว
<laughs>
ใช่
กลัวอย่างเดียวกลัวจะให้บนว่าอยากว่ายน้ำข้ามนี่แหละ
ไม่มีใครแล้ว มอสเซ็นชื่อเขาเลย
จะว่ายน้ำข้ามเลยไง
เออถ้าชนะว่ายน้ำข้าม
ที่สองประเภทขอ
จะว่ายทำไมสะพานลอยก็มี
ร้อยลำ เข้า
เอาละมาแล้ว
เทียบทุนแล้วจะเป็นคู่ปิดกองเรือเก่งในปีนี้ของวัดบางมูลนากได้หรือไม่ การชิงชนะเลิศประเภทกอ ชิงเงินรางวัลพร้อมถ้วยเกียรติยศร่องน้ำแดงจะเป็นเพชรพิมานเทศบาลตำบลหนองไก่ครับ จะอยู่ในร่องน้ำน้ำเงิน ไอ้ร่องน้ำแดง
เอา
ร่องน้ำนั้นจะเป็นพร นทีครับ เรือทั้งสองลำ เข้า เทียบทุนแล้ว เที่ยวแรกนั้นเพชรพิมานครับชนะไปนิดเดียว
พอดีพอดีคนพรชัย
ทำไมอ่ะ
ผู้กอง
ครับ
ครับท่านประธานในพิธีมาพอดี
ถึงพอดี
ถึงพอดี
ครับก็เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับเทียบกับสายน้ำ เที่ยวแรกนั้นเพชรพิมานชนะพรนทีไปนิดเดียว
นิดเดียว
มาดูที่ว่าเมื่อกลับสายน้ำมาอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินพรนทีจะทำได้หรือไม่ หรือว่าเพชรพิมานจะทำได้ ถ้าเพชรพิมานทำได้ ก็จะครองรางวัลชนะเลิศของวัดบางมูลนากประจำปีนี้แต่ถ้าพรนทีทำได้
คู่สุดท้าย
ก็ต้องมาจับฉลากสายน้ำ เพื่อจะพายน้ำที่สามอีกหนึ่งเที่ยว
เอาละ
เอาละ
เอาละนะเป็นไปได้ทั้งนั้น
เฮ้ เขาว่าใส่แตกก็งานเนี้ย
เออ
รางวัลตั้งหมื่น
เอาละ
คู่สุดท้ายอะเนาะ
ใครมันจะอยากไปที่ไหนแล้วก็มาลุมกันที่นี่แหละ ลองรางวัลที่1 1,500ที่จ้างมันก็ไม่มา กูก็ไม่มา ก็ไอ้ปากดี
มา
ไม่ชวนกู
ปล่อยไม่ปล่อยเนี่ย
ก็
จะปล่อยไม่ปล่อย
ครับ เหลือทั้งสองลำพร้อม
มีขยะครับถ้าอย่างนี้มีขยะแน่
อ้าว
ผมจำได้ถ้ายกธงอย่างนี้มีขยะครับ
ไปไหนกู้ภัยกลับไปแล้ว
กู้ภัยครับกู้ภัย
ไปกลับบ้านไปหมดแล้ว
กลับไปแล้ว ไปแล้ว
กูภัยกลับไป
นายพูด
เอง
อ๋อพร้อมครับพร้อมปล่อยพร้อมปล่อยเห็นแล้ว
เอา
มายกแล้วเอามา
แล้วเองไปให้กันทำไมอ่ะ เฮ้ยหนวดแกไปให้เด็กทำไมขนมอ่ะ
เอา
ครับพร้อมแล้วปล่อยครับ มีไม้อยู่อีกแล้ว
ไอ้ ฉัน
แต่พอปล่อยได้ปล่อยเลยครับ แดงเพชรพิมาน น้ำเงินพรนที
ครับแข่งกันกลับสายน้ำครับเที่ยวนี้ครับพี่น้องชาวเรือครับ นะฮะ มาปิดกล่องเรือเก่ง จะคู่นี้จะเป็นเที่ยวสุดท้าย ได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้เดี๋ยววัดกันดูครับ
ต้อง
เรือเพชรพิมานร่องน้ำแดงพรนทีร่องน้ำตะวัน
ครับ
จะมีสามเที่ยวหรือเปล่าครับ
เอาละ
ถ้ามีสามเที่ยวมีเฮครับ
โอ้โห
มีเฮระโรสารพา
โอ้โห
หรือว่าเรียกอีกในหนึ่งก็สารพาเฮโล นี่กูไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนเลย
อดใจรอทั้งคู่ครับนะก็ เข้าเทียบทุน กรรมการยกธงแดงธงน้ำเงินถางแข้งถางขาพร้อมที่จะปล่อยเรือคู่นี้แล้ว
แขนทำออกไม่ได้ครับ
บอกยัง
โอ้โห สำหรับพี่น้องชาวบางกระทุ่มถ้าจะขับรถมาดูไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่ทัน
ไม่ทันครับพิมพ์ไปเลยครับ FC แฟนเรือยาววัดบางมูนา ดูได้เลยครับเดี๋ยวนี้เลย ผู้ชิงชนะเลิศ เรือจากอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก มาเจอเรือดีเรือดังเจ้าถิ่นครับ
ครับ
ในนามว่าเพชรพิมานเรือจากบ้านหอไกล
อ่าฮะ
อำเภอบางมูนาจังหวัดพิจิตรครับ
ใช่
บอกได้เลยพิจิตรก็ไม่จริงคนดี
ครับ
คนดีที่พัดพิษณุโลกก็มี
เอ๊ะ
ไปยังไงวะน่ะ
พอได้
พอได้เนาะ
พอได้
วันนั้นน้องเมียแกเขายังได้เลย ไอ้คนเป็นทหารนะ
นั่นแหละ
โอ้ยไม่มาสักทีปวดแขน